ปวินเผยภาพเด็ด อาจารย์ชาญวิทย์คายตะขาบ นักวิชาการฟาดม็อบ3นิ้วตะแบงอ้างสิทธิขั้นพื้นฐาน 21 พฤศจิกายน 2565 เฟซบุ๊ก ปวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์ นักวิชาการประจำสถาบันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา มหาวิทยาลัยเกียวโต และผู้ต้องหาคดี 112 ซึ่งหลบหนีอยู่ในต่างประเทศ โพสต์ภาพชาญวิทย์เกษตรศิริ ในลักษณะกำลังถ่ายทอดพลังให้ปวินพร้อมข้อความระบุว่า อาจารย์ชาญวิทย์กำลังจะปล่อยตะขาบมาให้ดิฉันค่ะ ทั้งนี้อาจารย์ชาญวิทย์ถูกมองจากฝ่ายปกป้องสถาบันว่าเป็นคนที่ปวินได้รับอิทธิพลทางความคิดอย่างสูง ขณะเดียวกันรองศาสตราจารย์หริรักษ์สูตบุตร อดีตรองอธิการบดีฝ่ายบริหารบุคคล มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า ความเห็นของฝ่ายสนับสนุนม็อบราษฎรหยุดเอเปกแต่ละคนที่แสดงกันออกมาก็คือ การแสดงออกและการชุมนุมโดยสงบ ปราศจากอาวุธ เป็นสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนตามรัฐธรรมนูญ และต่างประสานเสียงกันประณามตำรวจว่าใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุทำให้ประชาชนบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก นี่เป็นเรื่องเหลือเชื่อที่คนมีชื่อเสียงเหล่านี้จะสามารถหลับหูหลับตาตะแบงกันได้ถึงขั้นนี้ ชื่อม็อบก็บอกแล้วว่าราษฎรหยุดเอเปกและยังจะประกาศจะล้มการประชุมเอเปกเนื่องจากไม่มีประโยชน์ และพลเอกประยุทธ์ไม่มีความชอบธรรมที่จะเป็นเจ้าภาพจัดประชุมเอเปก นี่คือสิทธิขั้นพื้นฐานหรือการแสดงออกว่าไม่เห็นด้วยกับการจัดประชุมเอเปกไม่เห็นด้วยกับ BCG เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานและเสรีภาพในการแสดงออกของประชาชนอย่างไม่ต้องสงสัย แต่การพยายามสร้างความวุ่นวายเพื่อล้มการประชุมเอเปกไม่ว่าเอาส่วนไหนของร่างกายคิด ก็ไม่ใช่สิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนอย่างแน่นอน แม้แต่การใช้เสาชิงช้าซึ่งเป็นโบราณสถานมาประกอบพิธีกรรมเถื่อนหยาบคายและน่าอับอาย ก็ไม่ใช่สิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานเช่นกัน เรื่องการใช้ความรุนแรง หากม็อบชุมนุมกันอย่างสงบและสันติไม่เคลื่อนไปที่ไหน ก็ไม่มีทางที่จะเกิดความรุนแรงขึ้นได้ ก็เมื่อจะเคลื่อนไปยังศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เพื่อสร้างความวุ่นวายที่นั่น ไม่ว่าใครเป็นรัฐบาลก็ยอมให้มีการทำเช่นนั้นไม่ได้ และเมื่อม็อบจะฝ่าแนวกั้นไปให้ได้ ก็หนีไม่พ้นที่จะมีการประทะกัน และต้องขอบอกว่าตำรวจเขาอึดอัดอั้นมานานแล้ว เพราะถูกผู้บังคับบัญชาสั่งให้ใช้ความอดทนอดกลั้นให้ถึงที่สุด ถ้าดูคลิปที่ไม่ได้มีการตัดต่อด้วยใจเป็นธรรม จะเห็นว่ามีผู้ชุมนุมใช้ไม้ท่อนใหญ่ฟาดตำรวจควบคุมฝูงชนคนหนึ่ง และเจ้าหน้าที่คนที่ถูกฟาด ก็คือคนที่ยิงกระสุนยางใส่ผู้ชุมนุมคนนั้นเพื่อตอบโต้ และที่มีการอ้างว่ามีนักข่าวรอยเตอร์ตาบอด ก็ชัดเจนแล้วจากเจ้าตัวว่าตาไม่ได้บอด ไม่ต้องผ่าตัด ไม่มีการบาดเจ็บอย่างอื่น มีเพียงแผลที่ตาขาวที่เกิดจากเศษแก้ว ไม่ใช่เกิดจากกระสุนยาง คงไม่มีใครมองไม่ออกว่านี่คือการทำเป็นขบวนการ ไม่ว่าใครรวมทั้งม็อบก็ทราบดีว่าการหยุดหรือล้มการประชุมคือให้พลเอกประยุทธ์ล้มเลิกการประชุม หรืองดลงนามในข้อตกลงทุกชนิด เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ การรอถึงวันที่การประชุมเริ่มขึ้นแล้วจึงสร้างความวุ่นวายก็เพียงเพื่อต้องการสร้างภาพลบของประเทศให้เกิดขึ้นในสายตาชาวโลก เพื่อทำลายรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ส่วนผู้ที่ออกมาขานรับขยายผลก็ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการทั้งสิ้น เมื่อเห็นว่ากติกาตามรัฐธรรมนูญไม่เป็นธรรม ทำไมไม่ประท้วงด้วยการบอยคอตการเลือกตั้งตั้งแต่แรก แต่เมื่อยอมเข้าสู่กระบวนการการเลือกตั้ง ก็ต้องถือว่ายอมรับในกติกานี้แล้ว แต่เมื่อตัวเองไม่สามารถเป็นฝ่ายรัฐบาลได้เนื่องจากพ่ายแพ้เกมการเมืองของอีกฝ่าย จึงได้เคลื่อนไหวทั้งในที่ลับและที่แจ้ง เพื่อล้มรัฐบาลให้ได้ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ หากตัวเองได้เป็นรัฐบาล ม็อบ3นิ้วคงไม่เกิด ผู้ที่ถูกดำเนินคดีตามมาตรา 112 ก็คงไม่มี เพราะมาตรา 112 ก็คงถูกยกเลิกไปแล้ว แต่การสั่นคลอนและริดรอนพระราชอำนาจ เสรีภาพของพระมหากษัตริย์ก็คงมีมากขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ พวกคุณจึงจะพอใจใช่หรือไม่ ที่น่าสนใจไม่แพ้กัน จากกรณีที่นายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อ และโฆษกพรรคก้าวไกลโพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนสลายม็อบหยุดเอเปกว่า เป็นสิ่งที่สร้างความอับอายขายหน้าต่อชาวโลกมากที่สุด ล่าสุด วิมล ใส่นิ่มนวล นักเขียนรางวัลซีไรต์โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กวิมลใส่นิ่มนวลระบุว่า กูก็อาย มึงควรอายที่มีม็อบทอยเถื่อน ไร้การศึกษา ไร้การอบรมไม่มีหัวคิดฉวยโอกาสทำเรื่องชั่ว ไม่เห็นแก่ประโยชน์ของประเทศชาติ ซึ่งก็คือประชาชนทุกคน รวมทั้งมึงและพวกมึงด้วย มึงต้องยอมรับว่ามึงและม็อบมีเป้าหมายอะไร ถ้าไม่ใช่ตัณหาในอำนาจของพวกมึง ที่ต้องการจะสถาปนาพวกตน เข้าปกครองควบคุมประเทศด้วยลัทธิอุบาทข่มขืนใจประชาชนส่วนมาก อย่าเอาแต่หาเรื่องใส่ร้ายรัฐบาลว่ารุนแรง เพราะสิ่งที่ม็อบทำมันรุนแรงมากกว่านัก มันเหยียบย่ำไปถึงหัวใจคนส่วนใหญ่ของประเทศด้วย มึงควรอายตัวเองก่อนที่จะดัดจริตไปอายชาวโลก ส่วนกูก็อับอายเช่นกัน อายหมาที่มีสสอย่างพวกมึงและม็อบที่ในหัวมีแต่อา แน่นอน ไม่ว่าใครก็ตาม ยกเว้นพวกสามนิ้ว หรือสามกีบ หรือแม้แต่พวกสามกีบที่แยกแยะเป็น ก็จะพลอยยินดีกับความสำเร็จของไทยในการเป็นเจ้าภาพประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกครั้งนี้ มากกว่าที่จะหาเรื่องกล่าวหา เอาผิด ใช้ความรุนแรงปราบม็อบ น่าคิดกับคำกล่าวของนักวิชาการที่ว่า นักเคลื่อนไหวที่มุ่งหวังสร้างความวุ่นวาย และดันทุรังที่จะฝ่าแนวกั้นของตำรวจไปให้ได้ เพื่อก่อความวุ่นวายให้การประชุมเอเปกไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ เป็นรัฐบาลไหน หรือแม้แต่รัฐบาลประเทศที่เจริญแล้วก็ต้องยับยั้งไม่ให้ไปถึงที่ประชุม และถ้าม็อบยังฝ่าฝืนที่จะไปให้ได้ ก็ต้องปะทะกับเจ้าหน้าที่คุมฝูงชน และจะต้องมีความรุนแรงตามมา ใครก็คาดเดาออกอยู่แล้วแม้แต่คนที่ทำม็อบ นี่คือคำตอบที่แทบจะอธิบายได้ทั้งหมดอยู่แล้ว เว้นเสียแต่คนที่มีวาระซ่อนเร้น สร้างภาพหลอกลวงประชาชน มาถึงตรงนี้แทบดูไม่ออกว่าคนที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย กับคนที่พวกเขาโจมตี ใครมีมิติของความคิดสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย เพื่อคนไทยมากกว่ากัน ใครคือพระเอก ใครคือผู้ร้าย สำนักข่าววิหกนิวส์รายงาน
เกิดบนแผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธาภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์นั้นทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีและทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมันดูฟังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดน ดินศาสตร์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลร่วงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ ก็ประกาศให้ก้องไกลว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวิต จะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดบนแผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดินศาสตร์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าท ย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมี แผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ถ้าแผ่นดินเอาไว้ ประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนยันอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนยันอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลาย เราไม่ยอม